รีบ ผู้สมัครจากพรรคเซยูผมอาซากุระเคตะครับ
คะแนนให้ด้วยนะคะ
การศึกษาสวัสดิการ
คะแนนให้ด้วยค่ะ
สิ่งแวดล้อมผมจะเน้นในเสาหลัก
ช่วยลงคะแนนด้วยนะคะ
คะแนนให้ด้วย
ทั้งสามนี้ครับ
ขอบคุณนะคะ
นะคะคะแนนให้ด้วยค่ะ
ช่วยลงคะแนนให้ด้วยนะคะ
ผมอาซากุระเคตะ
ทุกท่านที่กำลังจับจ่ายซื้อของสวัสดีครับผมผู้สมัครจากพรรคคักคุชินโซโตโคบะคิโยมิสึครับทุกท่านครับ อดีตผู้ว่าจังหวัดฟุกุโอกะผมโซโตโคบะคิโยมิสึครับทุกท่าน
มาแล้วมาแล้ว เจ้าเก่านะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกเสียงสนับสนุนครับผมขออวยพรให้คุณอาซากุระโชคดีนะครับ <laughs> ผมโซโตโคบะคิโยมิสึผู้สมัครจากพรรคคักคุชินนะครับขอบคุณมากครับแม่น่ารักจังนะจ๊ะหนูจ๋า
ใจเย็นจังเลย
ผมโซโตโคบะคิโยมิสึครับทุกท่านอย่าลืมสนับสนุนผมนะครับ
คุณสโตโคบะเองก็พยายามหน่อยนะคะอย่าลืมนะคะ
เอออุ้ย นี่ดอน
อาซากุระเคตะค่ะขอคะแนนเสียงด้วยนะคะ
เออ
ด้วยนะคะ
ผมอาซากุระเคตะครับผู้สมัครจากพรรคเซยูครับผม
คะแนนเสียงด้วยค่ะ
โอเค
วันนี้ทำได้ดีค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ มากครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้าไปสวัสดีตอนเช้าที่สถานียามาโตะนะพักผ่อนให้พอเก็บแรงไว้ด้วย
เออครับ
เอาละทุกคนพรุ่งนี้พยายามเข้านะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมไปส่งที่บ้านนะท่านผู้สมัคร
เออ เออ วันนี้ผมกลับคนเดียวได้นะครับ
ฮะ
เผอิญว่ามีที่ที่อยากแวะหน่อย ขอโทษนะครับทุกคนครับผมขอตัวนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณครับ
ไปไหน นี่หน่อยเนี่ย
ท้องฟ้าทางตะวันตกถูกย้อมไปด้วยสีส้ม ดวงตะวันกำลังคล้อยต่ำลงอย่างช้าๆและที่เริ่มฉายแสงณขอบฟ้าที่ตะวันตกก็คือ ดาวอันสุกสว่างดาวศุกร์นั่นเอง
แล้วนักวางแผนเลือกตั้งอย่างนายนิรสวานี่เชื่อถือได้
ดูกลัวๆแล้วไม่ค่อยเป็นมิตรค่ะ แต่เลือกตั้งครั้งนี้ ดิฉันว่าเราจะมัวแต่ห่วงรูปลักษณ์ภายนอกอยู่ไม่ได้แน่ๆ
งั้นก็ถูกแล้วที่เราโชว์ความฟิตของผู้สมัคร เก็บแรงไว้จนถึงตอนสุดท้าย
ค่ะ อ่ะสำหรับวันพรุ่งนี้ของท่านประธานกำลังจะไปประชุมร่วมกับสมาพันธ์เศรษฐกิจค่ะเอกสารการประชุมอยู่บนโต๊ะดิฉันนะคะ
เรื่องนั้นอาบได้บ้างแล้วล่ะ
อ๋องั้นเหรอคะ แล้วเรื่องการประชุมผู้อาวุโสในวันศุกร์นี้
มิมิยาม่าไม่ต้องห่วงตรงนี้หรอกนะ ถ้าสนใจแต่การเลือกตั้งก็พอพยายามเข้า
เออค่ะ อยู่ด้วยเหรอคะ ห้ามสูบค่ะ
เห็นว่า คุณเคยเป็นข้าราชการกระทรวงการคลังอย่างนั้นเหรอ
แล้วไงคะ
เหตุผลแรกที่ข้าราชการมาทำงานเป็นเลขาสสก็คือ เพื่อที่จะก้าวเป็นนักการเมือง
แล้วไงคะ
จริงๆแล้วคุณอยากลงสมัครซะเองใช่ไหมล่ะ
ที่นี่นะ เป็นฐานของตระกูลอาซาคุระค่ะ
ถ้าเป็นรุ่นที่สองต่อจากพ่อแม้แต่ครูประถมที่อ่อนหัดด้านการเมืองก็ลงสมัครได้ง่ายๆในใจคุณคงโกรธแค้นอยู่บ้าง แต่ในเมื่อเราอยู่ทีมเดียวกันแล้วก็ช่วยๆกันหน่อยแล้วกัน
ดิฉันน่ะ ไม่ใช่คนใจคอคับแคบแบบนั้นหรอกนะคะ กลับก่อนแล้วค่ะ
ร่างของนางไม้คาลิสโตที่ถูกสาปให้เป็นหมีโดยเทพีเฮราที่เกรี้ยวกราดนั้นได้กลายมาเป็นกลุ่มดาวหมีใหญ่นี้เอง
โอ้ยเออ เออ เออ
อะ
เออ
จบแล้วล่ะค่ะ
โอ้ จบแล้วเออเออ อ๋อ ดีจริงๆเลยดีใจนะที่เธอก็ชอบดูดาวแต่ก็แอบตกใจอยู่
ฮะ ชอบดูดาวเหรอ
อืมอืม
อ๋อฉันชอบค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วสูบได้ไหมเออ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ขอบใจนะ
ค่ะ
เออเป็นหลานของหัวหน้ากลุ่มผู้สนับสนุนใช่ไหม
ค่ะ ฮิคารุค่ะ
โอ้เฮียก็รู้จัง
ค่ะ
โอ้โอ้โอ้
ฉันเพิ่งจบมหาลัยปีนี้ค่ะแต่ว่าไม่ยอมทำงานเอาแต่โตแต่เที่ยวเล่นก็เลยถูกให้มาช่วยงานนี้ค่ะ กำลังคิดอยู่เลยว่าผู้สมัครจะเป็นตาลุงแบบไหนนะฉันงงมากเลยล่ะค่ะเพราะรู้ว่าเป็นคุณอาซาคุระเนี่ย มีแฟนหรือยังคะ มีแล้วเหรอ
ไม่มี
ทำไมล่ะ
ยังยัง
อย่างคุณเนี่ยน่าจะมีคู่หมั้นแล้วด้วยซ้ำ
เมื่อก่อนก็มีฮะ
แล้วทำไมถึงยังไม่แต่งงานล่ะคะ
ช่างมันเถอะเรื่องแบบนั้นนะ
อยากรู้จังเลยอยากรู้จังเลย
อยากรู้ก็เพราะว่าพ่อเป็นนักการเมืองและพอคิดว่าต้องเชิญใครต่อใครในแวดวงการเมืองมางานแต่งงานของตัวเองเยอะแง่ๆเลยก็เลยเริ่มใจฝ่อ จะว่าไป ตัวเองก็ไม่ได้รักเขาขนาดนั้นนะครับ
อื เกลียดพวกนักการเมืองเหรอคะ เอ๊ะงั้นแล้วทำไมถึงได้ลงสมัครล่ะคะ
ก็เพราะว่าถูกบังคับนะสิ
อ้าวแล้วทำไมยังสู้อยู่ล่ะถ้าไม่ชอบก็เลิกไปเลยก็ได้นี่
อืมก็ใช่ แต่ว่า <laughs> แต่อาจเป็นเพราะฉันเนี่ยพูดอยู่เสมอว่าควรวิ่งให้สุดกำลังถึงแม้จะรู้ว่าแพ้ก็ตาม
อืม
เออตอนเล่นซอฟต์บอล ที่โรงเรียนกับเด็กๆนะครับ
อ๋อ อ๋อจะแพ้เหรอคะการเลือกตั้งครั้งนี้
ก็น่าแพ้ไม่ใช่เหรอ
ถ้าคิดจะทำแล้วก็ต้องทำให้ชนะสิพวกเด็กๆก็กำลังเชียร์อยู่ไม่ใช่เหรอคะ
เปล่าเลย ตอนนี้เจ้าพวกนั้นคงกำลังรอจะล้อผมที่แพ้สมซานกลับไปอยู่
<laughs> แต่ฉันจะทำให้ถึงที่สุดนะ
ไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้
งั้น เดี๋ยวไปดื่มกันไหมคะ
ไม่ละ กลับบ้านนอนดีกว่า ผมอาซากุระเคตะครับขอให้ไม่ใช่อรุณสวัสดิ์ขอให้เดินทางปลอดภัย
อางกเอ้ย
อ๋อ ความปราศัยพูดปัญหาเด็กลดลงไปคร่าวๆด้วยล่ะในจำนวนประชากรญี่ปุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบล้านคนมีเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบห้าอยู่สิบเจ็ดล้านคนคิดว่าจำนวนคนสัตว์เลี้ยงอย่างหมาแมวมีกี่ตัว
หมาแมวเหรอ
ไม่รู้หรอกครับ
คาดการณ์จากปริมาณการบริโภคอาหารสัตว์ก็จะได้ประมาณยี่สิบสามล้านตัว มีสัตว์เลี้ยงมากกว่าเด็กซะอีก ในประเทศนี้คิดดูสิ
ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
จริงเหรอ
ไม่รู้
ปัญหาเด็กลดลง เป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขเป็นอันดับแรกของประเทศนี้ อย่าพูดมากไปกว่านี้ถ้านายไม่อยากจะแพ้
อ๋อ
สมกับที่ชนะมาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแพ้หนึ่งเลย
ทำไมถึงแพ้หนึ่งครั้ง
ลองถามเองสิครับว่าทำไม
อืม